มิวชมพูนะคะ บอกว่ากินโมทิเลี่ยมเอ็มยังไงให้น้ำนมมาเยอะๆคะต้องดูว่าตอนนี้หลังคลอดอะค่ะหลังคลอดมานานแค่ไหนแล้วนะคะ จริงๆโมทิเลี่ยมเอ็มนะคะหรือว่าดอมเพอริโดนเองอะค่ะก็คือเป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียน แต่ว่าเราใช้ในส่วนของอาการข้างเคียงของเขานะคะ มาเพื่อกระตุ้นให้นมแม่ค่ะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้มันก็มีทั้งคนถูกและคนไม่ถูกเธอนึกออกปะปกติเราใช้ครีมอะเออไอคนนั้นใช้แล้วแบบอุ๊ยสวยกลายเป็นนางฟ้าเลยแต่ทำไมฉันใช้แล้วก็ยังคงเป็นนางมารเหมือนเดิมหน้ายังคงดำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นคือแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือถ้าจะกินโมทิเลี่ยมเอ็มนะคะยาตัวนี้เอาจริงๆอะค่ะคือถ้ากินเป็นระยะเวลาที่ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ยาตัวนี้นะคะจะส่งผลต่อในเรื่องของเอนไซม์ของหัวใจนะคะหากคุณแม่จะกินต้องเช็คก่อนตัวเองอะมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจหรือไม่ หรือว่ามีการกินยาอะไรที่มีผลต่อในเรื่องของหัวใจไหมอย่างเช่น แมกนีเซียมโพแทสเซียมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ปรึกษากับคุณเภสัชหรือว่าแพทย์นะคะไม่แนะนำให้ซื้อยากินเองเพราะมันไม่ได้กินโดสเล็กๆนะคะมันกินปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราหวังผลที่ว่ามันจะกระตุ้นนมแม่เพราะฉะนั้นมันจะกินเยอะอาการข้างเคียงมันก็จะเยอะนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถามว่าจะลองกินได้ไหมกินได้แต่แม่โบบอกแล้วการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่าไปหวังพึ่งอย่าไปหวังพึ่งสิ่งอื่นให้หวังพึ่งสองเต้ากับวินัยตัวเองถ้ามันไม่มีน้ำนมเพิ่มมากขึ้นเช็คก่อนวินัยตัวเองมีพอหรือยังปั๊มนมทุก สองถึงสาม ชั่วโมงหรือยังนะคะค้างนมไว้ในเต้าหรือหรือเปล่านะคะหรือว่ากินอะไรที่มันไปลดนมแม่หรือไม่นะคะเนาะให้คุณแม่เช็คก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะลองลองได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าถามแม่โบเองแม่โบแนะนำว่าให้กินอาหารเป็นยาอาหารเป็นยาคืออะไรขิงกะเพรานะคะหัวปลีนะคะเนี่ยเดินไปหลังสวนหลังบ้านเห็นอะไรเด็ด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 มากินแค่นั้นเองนะคะหรือว่าไปซื้อเขามาทำกินอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะโอเคไหมคะจบนะคะ